สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ตำแหน่งหน้าที่ ในแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ในกีฬาฟุตบอลกันนะครับ ซึ่งตำแหน่งทั้งหมดก็จะแบ่งเป็น สิบเอ็ด ตำแหน่งครับ เรามาดูตำแหน่งที่หนึ่งเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ สีเหลืองนะครับ มีชื่อเรียกว่าผู้รักษาประตูครับ หรือโกนะครับ ที่เราเรียกกันง่ายๆ มีหน้าที่ป้องกัน ไม่ให้ป้องกันประตูไม่ให้เข้าประตูครับ ฝ่ายเรานะครับ ส่วนตำแหน่งที่สองและสามครับ เรียกว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ หรือว่ากองหลังตัวกลางครับ มีหน้าที่ป้องกันประตู ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมาทำประตูฝ่ายเราได้ครับ และตำแหน่งที่สี่และห้านะครับ เรียกว่าวิงแบ็กครับ หรือว่าแบ็กซ้ายและขวาครับ มีหน้าที่ครับ ป้องกันประตูครับ ไม่ให้ผู้ เล่นฝ่ายตรงข้ามมาทำประตูฝ่ายเราได้ โดยมีพื้นที่หลักอยู่ริมเส้นครับ ทั้งสองฝั่งครับ ส่วนตำแหน่งที่หกครับ มิดฟิลด์ตัวรับ หรือกองกลางตัวรับครับ มีหน้าที่ทำลายเกมรุกของคู่ต่อสู้ในแดนกลางครับ ไม่ให้มาถึงแผงหลังของเราได้ครับ ส่วนครับตำแหน่งที่เจ็ดครับ มิดฟิลด์ตัวรุกครับ หรือกองกลางตัวรุกครับ มีหน้าที่ปั้นเกมรุกนะครับ ให้จ่ายบอลไปทาง ปีกซ้ายและปีกขวานะครับ แล้วก็จ่ายบอลให้กองหน้าทำประตูได้ มากที่สุดนะครับ ส่วนตำแหน่งที่แปดและตำแหน่งที่เก้าครับ มีชื่อเรียกว่า ปีกทั้งสองข้างครับ ปีกขวาและปีกซ้ายครับ มีหน้าที่ครับ ก็คือทำเกมรุกทางริมเส้นครับ ทั้งสองฝั่ง โดยพื้นที่หลักจะอยู่ตรงนี้ครับ ริมเส้นทั้งสองฝั่งครับ ส่วนตำแหน่งที่สิบครับ เรียกว่ากองหน้าตัวต่ำครับ หรือว่าหน้าต่ำครับ มีหน้าที่ทำประตูครับ แต่จะยืนอยู่หลัง เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเราจะบอกในตำแหน่งสุดท้ายครับ มีหน้าที่หลักครับทำประตูครับ แต่อยู่ในโซนนี้ครับ เป็นกองหน้าตัวต่ำ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายครับ ตำแหน่งที่ ที่สิบเอ็ดครับผม นี่คือกองหน้าตัวเป้าครับ จะยืนอยู่หน้ากองหน้าตัวต่ำครับ มีหน้าที่ทำสกอร์ครับ นี่ครับ อยู่ในบริเวณนี้ครับ เราก็จบการนำ เสนอและแนะนำตำแหน่งหน้าที่กันแล้วนะครับ สวัสดีครับ